มื้อนี้ฝนตกแฮง เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะ แล้วก็มีลม รู้สึกว่าจะหนาวอยู่ มื้อนี้มีอากาศหนาว ฝนตกแฮงครับ เดี๋ยวเฮานี่บรรยากาศภายในรอบนอกฟาร์มเฮาเนาะ ก็มีฝนตกแฮง นี่ก็ในห้องโกดัง โกดังเก็บหญ้าพี่น้อง โกดังเก็บหญ้า พุ้นน่ะ ฝนแฮง อ๋อ พุ้นน่ะ สิไปจั่งใดได้นี่ เป็นโกดังผสม สำหรับไว้ผสมหญ้าเนาะครับนี่ อันนี้ก็เป็นถังผสมหญ้า จะมีหัวอาหารนำ เป็นถังหัวอาหารนำ นี่ก็เป็นหญ้าผสมอาหารให้งัวนะครับ หญ้างัวนี่แห้งดี เอาจะคลุมด้วยถุงปุ๋ยเนาะ เป็นถุงปุ๋ยอัดแน่นมาอย่างดี อัดแน่น เก็บไว้เพื่อป้องกันความชื้น หญ้าหลายอย่างหลายชนิด นี่ใส่มาใส่รวม หญ้าที่ จะเป็นหญ้าที่ หญ้าที่เพิ่นจะ สัญลักษณ์ของเพิ่นจะมีดอกเนาะ นี่ดอก อาจจะมีดอกเป็นหญ้าที่ สำหรับงัวน้อยกิน งัวน้อยกินก็จะบ่ได้บดเนาะ เอาไปให้กินสดๆเลย หญ้าที่ ตั้งใหญ่ มัดใหญ่ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ข้างนอกก็ตก คันตกเบิดมื้อ มื้อนี้คันตกเบิดมื้อก็สิมีความตกแฮง น้ำอาจสิลงห้วยได้ การเดินทางสัญจรไปมาก็ต้องควรระวังเนาะ โอ้ ข้าวก็สิพอเกี่ยวแล้วพี่น้อง ฝนตกมาห้ำข้าว เดี๋ยวเบิ่งข้าว ข้าวเหลืองหมดแล้วเด้ ฝนตกมาห้ำ แต่ว่าฮวงแก่แล้ว ฮวงแก่แล้วแต่ว่าใบยังเขียวๆอยู่เนาะครับเนี่ย ถัดไปก็เป็นเฮาดอกไม้ เป็นเฮาดอกไม้นะครับ สู้กับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ ชุ่มๆเย็นๆเนาะ พู้นน่ะ เพิ่งตกแฮง เพิ่งตกแฮงนี่แหละ ในรอบเดือนเนาะ ถือว่าในรอบเดือนก็ได้ที่ตกแฮงขนาดนี้ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้เบิ่งครับนี่ เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็มีฝนตก สงสัยรอบนี้จะ ต่อไปจะเป็นรอบหน้าหนาวแล้ว จะเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ ฝนตกมาก็รู้สึกว่าสิหนาวๆจักหน่อย นี่ก็แมคโครเนาะ แมคโครใช้งานอยู่ในโรงงานเฮานี่แหละ ในฟาร์มเฮา ที่คลุมขาวๆนั่นก็จะเป็นข้าวโพดเด้อ ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดบด ที่เฮาเกี่ยวบดมาแล้วเฮาก็จะมาเก็บไว้นี่เนาะ นี่ แต่ว่าผสมกับหญ้าอยู่ในโกดังเฮานี่แหละ ผสมหญ้าให้งัว เป็นข้าวโพดบำรุงน้ำนมตั๊ว บำรุงน้ำนม บ่ว่าจะเป็นข้าวโพด เป็นฝ้ายก็มีเนาะ เป็นฝ้าย เป็นหัวอาหารหลายอย่างอยู่ในนี้ หญ้าก็สั่งมาเรื่อย ถ้าเบิดก็สั่งมา เบิดก็สั่งมา ใส่เทรลเลอร์ใหญ่มา เอาลง ก็หญ้ามีจักตั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สอง 16 16 ก้อนเนาะ นี่ มัดหนึ่งตั้งหนึ่งก็มี 16 ก้อน นี่ เต็มไปเบิด มีแต่หญ้า เทิงหญ้าเทิงถังหัวอาหาร ผสมแต่ละเที่ยวก็อยู่ที่ 5 ตัน กินได้อยู่ 2 มื้อก็เบิด ตอนนี้งัวรีดนมก็เพิ่มมาเป็น 60 ตัวแล้ว ก็กำลังตั้งท้อง ท้องกำลังจะคลอดก็หลายอยู่ ก็ได้ท้องแก่ก็ไล่มารอคลอด คลอดแล้วก็ไล่ไปรีดนมคือเก่า หมุนเวียนกัน บ่ต่ำกว่า 70 ตัวแล้วครับปีนี้ เดือน 9 นี่งัวจะออกลูกหลายอยู่ ฝนตกก็พากันเข้าฮ่มนะพี่น้อง ระวังสุขภาพ ระวังสุขภาพ รักษาสุขภาพกันทุกสู่ผู้สู่คน ช่วงฝนตก เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดเนาะ นี่ล่ะการทำงานเฮาก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ คือเก่า บ่ว่าที่ไหนก็ทำงานเนาะ การทำงาน เฮาก็ทำงานก็ออกกำลังกายไปนำ